บริษัท Little Home ก่อกำเนิดโดยคุณเนเนตสิริสัมพันธ์ ซึ่งเป็นชาวฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็ ทางคุณเนเนตเนี่ยได้เจอกับหนุ่มชาวไทยที่ฟิลิปปินส์ได้แต่งงานกันตามสามีชาวไทยกลับมาที่ประเทศไทยเมื่อประมาณยุค ห้าสิบ
ที่แปลงนี้เนี่ยที่บ้านที่บริษัทหรือร้านอยู่เนี่ยนะครับเป็นเป็นที่ของคุณทวดคุณหลวงสุวรรณนะครับ สมัยก่อนท่านท่านเป็นช่างทองหลวงชื่อห้างห้างอมรสุภาคารพอหลังหลังจากคุณทวดเสียทางลูกๆส่วนใหญ่ก็รับราชการเป็นเป็นซะส่วนใหญ่เป็นทหารหรือข้าราชบริพารไม่มีใครใครได้ทำส่วนคุณอาผมเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็ก
Lady Finger กับครีมโคนซึ่งเป็นทุกคนต้องต้องต้องลองจริงๆ แล้วก็นี่อย่างที่บอกอะค่ะ อันนี้จะเป็นชิ้นเล็ก ซึ่งเป็นเขาเรียก party cake ซึ่งที่บอกว่าเป็น วานิลา แล้วก็เป็นเค้ก butter ซึ่งทำจากเนยจริงๆ เราไม่ได้แบบผสมเป็นอย่างก็จะเป็นพวกนี้ค่ะ แต่ก็มีอีกหลายอย่าง